สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะ ใหม่ศรี ชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ มาดูบรรยากาศ ที่เถียงนาน้อยของเรานะคะ ยามเช้าๆ จ้า ดูบรรยากาศนะคะ มาหาปลากันค่ะ บรรยากาศยามเช้า น้ำนิ่งสวยงามมากๆ เลยนะคะ สวยงามมากๆ จ้า มาดูมาชม บรรยากาศกันจ้า สวยไหมเอ่ย ตอนเช้าๆ นะคะ นี่เลย ที่เถียงนาน้อย กลางทะเลสาบของเรานะคะ
วิธีไม่ให้ไอ้กางเกงเปียกค่ะพี่น้องคะ ลงเรือแบบไม่ให้กางเกงเปียกนะคะ นี่เลย <laughs> โอเค มาเด้อ มาจูงเรือ จูงเรือ มาสิพาจูงเรือไปกินหญ้าเด้อ นี่ จูงเรือ จูงเรือ เอามา หยุด มาจูงเรือ จูงเรือ เออ คือว่ามาบัดที่นี้จูงยากแท้
มันดังแข็ง
อ่ะ จูงเรือ จูงเรือค่ะ
เรือมันดังแข็ง เลยค่ะ หันหน้าพายหนีโลดบ่คือ บ่ไปเลย บ่ว่าหันหน้าพายบ่ได้ บ่ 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 บ่ถนัด เออ ว่าไปทางหลังดีแล้ว
พายเรือหาปลาจ้า นู่นเถียงนาน้อยเฮา
เดี๋ยวพายกระทะลูก
<laughs> กูเซ็งดิ คนเข้ากล้อง คนบ่อยากเข้ากล้อง คนพายเรือ คนพายเรือบ่อยากเข้ากล้อง
บึดจำบึด เอาบึดจำ
เอาบึดจำบึด เอาบึดจำบึด เอาสู้สู้สู้ ให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจ คนถ่ายวิดีโอให้กำลังใจ เบิ่งเอาเองโลดเด้อ คนพายเด้อ
ย่านเบิ่งเอาเองแล้ว
อุ้ย สวย อู้เป็นสายมาแล้ว อู้ติดดีอยู่เด้ ติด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  อู้ดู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  แต่ว่าบ่ติดที่ปานใดแต่ว่าก็ติดอ่ะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ พอละ
ไอ้หนึ่งก็ปลดไอ้หนึ่งก็ไล่ <laughs> เพิ่นพี่น้องพอจุเดียวกันทางพุ่นเขาก็ปลดด่างคือกัน
อู้สวย สวยมาก
อันนี้ด่างที่สองค่ะ อุ้ยแต่ว่ามันอยู่ใต้ท้องเรือ ด่างที่สองดูซิจะติดเยอะไหม เอามันก็ติดบ่หลายปานใด พอก่อนค่ะลูกไม่ต้อง
เอ้ยมื้ออื่นข่อยสิพายเรือซอยเจ้าดอก
พายเรือชมวิวจ้า งานหาปลาของเราจ้า ผลงานหาปลาของเมียฝรั่งนะคะ ได้ประ
ได้ปลาทั้งหมดประมาณ 25 กิโลจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณจ้า